วันนี้เราอยู่ที่สวนลุงชำนาญนะครับ อยู่ที่กาญจนบุรีครับ เป็นสวนอินทผลัมสวนเนี้เขาเพิ่งจะเปิดสวนให้เข้าชมครั้งแรกเนี่ยครับนี่ตอนที่ปลูกต้นมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ต้นอายุห้าปี นี่ อันนี้คุณลุงเจ้าของสวน อันนี้เพิ่งเปิดเลยใช่ไหมครับ เนี่ย มีกี่ไร่ครับคุณลุงสวนนี้
ตรงนี้มีสามไร่เกือบเกือบสี่ไร่
มีสามไร่ สี่ไร่อ๋อแล้วต้นหนึงนี่มีกี่พวงครับ
มันก็ถ่ายให้เขาได้ไหม
ต้นหนึ่งมันมีถึงสิบแปดพวง
แบบนี้เลยนะแบบ
สิบแปดพวง
แปด
แล้วมีทั้งหมดกี่ต้นครับของเรากี่ร้อย
ตรงนี้มันร้อยยี่สิบต้น
โอ้มันอลังการมาก
ร้อยยี่สิบต้นโอ้โห นี่ครับ
มันอลังการ
ปลูกไว้ทั้งหมดสองร้อยแต่มันไปอยู่แปลงนู้น
ฝั่งนู้นอืม แล้วนี้คือใช้เวลาปลูกนานไหม
ประมาณสองปีก็ออกลูกแล้ว
สองปีออกลูกแล้ว
ครับ อ่า
โอ้พี่น้องอยู่กับ
แล้วขายโลเท่าไหร่ครับที่นี่ส่วนใหญ่
พี่น้องอยู่กับอะไรคะเนี่ย
มันมีไอ้สี่ร้อยกับ
โอ้พี่น้องอยู่กับ
สามร้อยห้าสิบ
อ๋อสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยแล้วแต่ไซส์
อินทผลัม หน้าอินทผลัม
ครับ
ว่างั้นเถอะ
กับหน้าคนนี่เท่ากันเลย
อ่า
นี่ครับ เพื่อนๆแวะมาเที่ยวกันได้นะสวนคุณลุงชำนาญ
ใหญ่พอกันเลย
ครับอ่า
นี่
คุณ
นี่
เดี๋ยวลอง
นี่เจ้าของสวนนะครับ
คุณสวยจริง
เนี่ย สีเหลืองอะกำลังสุกอะแล้วมันอยู่ได้นานแค่ไหนครับเหลืองๆขนาดนี้
อย่าทำตกเอาแค่นี้
มันจะ เดี๋ยวนะ
คุณคุณ
น่าจะประมาณสักเกินอายุมาประมาณสักสิบวันนะ
สิบวันเลยก็ต้อง
ร้อยร้อยห้าสิบวัน
ก็ร่วงหมด
อ่า
อ๋อ
เกินอายุประมาณได้ประมาณสักสิบวันแค่นั้น
คุณเอาไหม
สิบวันเอง
ครับ
อย่างนี้แล้วส่วนใหญ่คุณลุงไปขายที่ไหนอะครับ
อ่ามีแม่ค้ามารับแล้วก็ขายหน้าสวนไปด้วย
มารับ อ๋อ
อยู่กับคนขาวนะ
อ่า
โอ้นี่บรรยากาศนี่ครับ
ต้องปรับสีนะ
อ่า
แวะมาเที่ยวกันได้เนาะทุกวันเลยช่วงนี้
ครับได้อ่า
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะถึงก็จะหมด
อ่า
อืมนี่ครับแวะมาดูกันได้ นี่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 กำลังเริ่มปลูก
น้อง
มันมีทั้งปี